คุณผู้ชมครับสุดท้ายคดี สาวสักลายที่ถูกฆ่าเอาไปทิ้งในไร่มันก็ได้คำตอบจริงๆหลังจากที่ช่อง8 เราติดตามเรื่องนี้กันมาจนกระทั่งเมื่อคืนนี้ตำรวจเนี่ยเขาไปจับกลุ่มตัวผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายนนท์ชื่อเล่นนะครับหรือชื่อจริงก็คือปรัชญาทัศน์สมุทรทองแดงคุณผู้ชมครับเปิดภาพผู้ต้องหาให้ดูก่อนเพราะว่าคดีนี้เราติดตามกันมาตั้งแต่ตอนต้นหลังจากที่สาวสักลายกลายเป็นปริศนาว่าน้องคนนี้คือใครกันแน่จนกระทั่งสุดท้ายทราบชื่อของน้องแล้วว่าน้องเองเนี่ยก็คือน้องจันจิราคำแก้วหรือว่าน้องส้มนี่คือภาพเมื่อคืนครับตอนที่ทางตำรวจเขาไปล็อกตัวในนนท์ฆาตกรตัวจริงมาและปรากฏว่าคดีนี้ที่มันน่าตกใจก็คือหลังจากจับตัวในนนท์มาครับคุณผู้ชมฮะมันกลายว่าคดีนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ทางผู้ต้องหาคือในนนท์มีการใช้อาวุธมีดทำร้ายน้องแล้วก็อุ้มศพน้องใส่รถเก๋งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจากพื้นที่ก็คือที่สุพรรณบุรีแล้วเอาไปทิ้งชลบุรีนะฮะ
ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้จับกุมตัวนายนนท์ผมให้ดูวงจรปิดก่อนดีกว่าเป็นหลักฐานอย่าลืมว่าคดีนี้ตำรวจเก่งมากเพราะเขาสืบว่าศพสาวรอยสักคือใครจนกระทั่งรู้ตัวแล้วเขาก็มาจับไอ้เจ้านนท์คนนี้เมื่อคืนญาติของน้องส้มเนี่ยก็เลยตะบันไปที่กลางหลังทีหนึ่งปรากฏว่าวันนี้เราได้วงจรปิดครับคุณผู้ชมฮะ เขาขนศพน้องส้มใส่รถเก๋งเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะสีบรอนเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนโดยเบื้องต้นเลยเนี่ยภาพที่คุณผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นั่นก็คือน้องส้มถูกแทงตาย
ค่ะ
แล้วเอาศพยัดท้ายรถหลังจากนั้นภาพนี้คือตอนบ่ายโมง 9 นาทีช่วงของวันที่30พฤศจิกายนจะเห็นว่ารถเก๋งจริงๆก็คือรถเก๋งของน้องส้มนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
กำลังขับออกมาจากบ้านพักของไอ้เจ้านนท์คาดว่ากำลังจะมุ่งหน้าไปจังหวัดชลบุรีเพื่อหาที่ทิ้งศพน้อง เดี๋ยวขอหยุดภาพรถเอาไว้ให้ดูสักนิดหนึ่งนี่ฮะศพน้องอยู่ท้ายรถนะฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องรถต้องสงสัยแล้วนะฮะอันนี้คือรถผู้ต้องหาแล้วแหละรถของคนตายแต่ผู้ต้องหาขับ มุมถัดมาครับ หลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จากสุพรรณจะมุ่งหน้าไปชนเราจะได้ลักษณะกล้องวงจรปิดเนี่ยในมุมต่างๆมุมถัดมาเลยนะครับมันจะมีมุมที่ขับผ่านทางถนนและเราก็มาทราบความจริงว่ารถคันนี้คุณผู้ชมฮะนี่มันจะมีอีกมุมหนึ่งก็คือในมุมที่กล้องจับภาพได้คือตอน 6:20 ตอนเย็นนะครับรถเก๋งของนายนนท์ปรัชญาทัศน์นำร่างน้องจิราพรหรือน้องส้มยัดใส่กระโปรงแล้วเอาไปทิ้งไร่มันสำปะหลัง
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้
เดี๋ยวขอหยุดภาพสักนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นเขาก็ทิ้งเสร็จคุณผู้ชมดูนะฮะยังมีอารมณ์ขับรถแวะไปหาเพื่อน โดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่ามันจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งคือ 18:42 น.
ใช่ค่ะก็คือจริงๆจุดนี้เป็นจุดที่จังหวัดชลบุรีและหลังจากทิ้งศพเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ขับมาจอดที่บ้านเพื่อนก็คือในตั้มซึ่งในตั้มเนี่ยเป็นคนที่เขามาสารภาพตอนหลังด้วยว่าเขาเป็นคนลงมือใช่ค่ะ
เอาเหรอ
ฆ่าน้องซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันเรื่องในตั้มอีกทีนึง
อันนี้คือจอดรถแล้วใช่ป่ะ
จอดรถแล้ว
ไปหาใครนะครับ
มาหาตั้มซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาซึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะมีภาพลงรถด้วยใช่ไหม เปิดภาพมาเลยนะฮะเอาคำว่าลับออกไปก่อนฮะมันบังรถที่เกิดขึ้นฮะ
ค่ะเดี๋ยวเขาจะลงจากรถเนี่ยค่ะแล้วก็ข้ามถนนไปฝั่งตรงข้ามซึ่งบ้านของในตั้มเนี่ยจะอยู่ฝั่งเนี่ยค่ะหลังจากข้ามถนนไป
นี่ฮะ ก็คือไปบอกกับเพื่อนว่าตัวเองได้ฆ่าน้องส้ม
ใช่แล้วก็มีวงจรปิดมุมถัดมาค่ะหลังจากลงมาแล้วเนี่ยนะคะข้ามมาแล้วเนี่ยเดินออกจากบ้านในตั้มอันนี้มาที่รถเพื่อที่จะมาเอากันชนจากรถมาฝากไว้ที่บ้านตั้มถามว่ากันชนนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดประตูนะคะแล้วหยิบกันชนลงมากันชนนี้ก็คือกันชนของรถคันนี้แหละที่หลุดตอนที่เขาไปทิ้งศพน้องที่ไร่มันสำปะหลังแล้วไปพุ่งชนเสาปูนบริเวณนั้นกันชนก็เลยหลุดแล้วเขาก็เลยหยิบกันชนลงมามุมต่อไปเลยค่ะเพื่อที่จะเดินเอาไปไว้ที่บ้าน
คุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าเบื้องต้นเนี่ยทางด้านของตัวคนร้ายในนนท์เองเดี๋ยวขอเปิดภาพไปเรื่อยๆนะฮะตั้งแต่หยิบกันชนคุณผู้ชมจำรถคันนี้ไว้นะเท่ากับว่ามันฆ่าน้องใส่ท้ายรถ
ใช่
และเดี๋ยวจะบอกว่านี่ฮะโอ้โหมันไปชนอะไรนะเมย์
ไปชนเสาปูนที่ไร่มันสำปะหลังที่เอาศพน้องไปทิ้งใช่ค่ะ
โอ้ยเหรอ เดี๋ยวดูตอนมันแบกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะ แล้วใครจะนึกวนกลับไปตอนที่แบกกันชนข้ามถนนสักนิดหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้
อืม
เพราะฉะนั้นนี่เท่ากับว่าเก็บหลักฐานทุกอย่างแสดงว่าเตรียมการมาหมดแล้วใช่หรือไม่เพราะปกติคนเรารถชนเนี่ยต้องรีบตามประกัน
อืม
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยทิ้งศพแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือเจ้าตัวเองเนี่ยยังเก็บกันชนใส่รถแล้วรถคันนี้คือรถของน้องส้มนะฮะ
ใช่ค่ะ
คนที่เขาแทงเสร็จแล้วห่อศพ
อืม
แล้วก็เอาใส่กระโปรงหลังรถมา
ค่ะ
และนี่คือซากกันชนรถของน้องฮะข้ามถนนอย่างนี้เลย เอาไปไหนนะเม
มาฝากไว้ที่บ้านในตั้มซึ่งเป็นเพื่อนของเขาหลังจากนั้นเนี่ยพอวางกันชนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ใช้เวลาอยู่ที่บ้านในตั้มเนี่ยน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงถึง45นาทีได้ค่ะเขาก็มีการ
เพื่อน
เดินกลับมาที่รถคราวนี้เนี่ยเขาจะมีการอุ้มแมวกลับมาด้วยหลังจากมาคลิปตัวที่6เลยค่ะเขาก็เดินกลับมาที่รถแล้วออกไปก่อนนะแล้วก็อุ้มแมวคือแมวตัวนี้เหมือนเป็นแมวที่เขารักแล้วก็เหมือนก่อนหน้านี้มีการเลี้ยง
นี่ คุณผู้ชมจะสังเกตนะฮะฆ่ามนุษย์แต่รักแมวไม่รู้ว่าเมตตาประเภทไหนเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วนี่คือมาพบกับเพื่อนประเด็นก็คือเส้นทางขนศพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะจากสุพรรณบุรีที่เขาบีบคอแทงน้องแล้วก็เอาศพใส่ท้ายรถแล้วก็มุ่งหน้ามาทิ้งเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นมาหาเพื่อนตัดภาพมาวันนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะสภ.ห้วยใหญ่
ใช่ ค่ะ
ตำรวจเองคุมตัวเนี่ยนะฮะทางด้านของทางผู้ต้องหาเนี่ยนะครับออกมาจากโรงพักเพื่อเตรียมจะเอาไปชี้จุดเกิดเหตุตัดภาพมาเลยฮะณขณะนี้ให้ดูเต็มๆก่อนโดยเบื้องต้นทันทีที่เปิดตัวเขาออกมาเนี่ยจากห้องสอบนักข่าวถามบอกว่าอยากจะพูดอะไรเจ้าตัวเองก้มหน้าก้มตาไม่ตอบอะไรทั้งสิ้น
นมคบกับส้มมานานยังอะคะ วันนั้นเกิดอะไรขึ้นอะอยากบอกอะไรไหมอะ
ครับนี่คือตอนตำรวจจะคุมตัวพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพไม่ตอบอะไรสักคำตัดภาพถัดมาครับผู้ชมฮะคือตอนที่พาไปทำแผนเอาจุดสำคัญก่อนคือจุดทิ้งศพก็คือที่ชลบุรีมันฆ่าจากสุพรรณมันหิ้วศพมาทิ้งชลบุรีตัดภาพไปที่ไร่มันสำปะหลังเลยนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเห็นบอกว่านำตัวผู้ต้องหาเพราะว่าจุดนี้มันจะมีจุดที่เมื่อกี้เมย์บอกคุณผู้ชมไปเอาศพมาทิ้งแล้วขับรถชน
อืม ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่งเขาเรียกอะไรกันชนหลุดเนี่ยนะฮะซึ่งทางที่จะเข้าไปทิ้งศพเนี่ยนี่ดูนะฮะมันเป็นทางที่ค่อนข้างจะขรุขระรถเก๋งเนี่ยของน้องส้มซึ่งทางฆาตกรในนนท์ฆ่าเขาและเอารถเขามาใช้ไปเสียหลักชนกับเสาปูนในไร่มันสำปะหลังหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของในนนท์อุ้มร่างน้องจันจิราหรือน้องส้มออกจากกระโปรงรถแล้วนำมาวางไว้ที่ร่องน้ำแล้วอำพรางโดยการเอาแผ่นไม้ปิด ขออนุญาตถ้าย้อนภาพกลับไปเอามาเปิดคู่กันในวันที่เจอร่างน้องคุณผู้ชมจะนึกออกเลยว่าตอนที่เจอศพสาวสักลายคดีนี้เนี่ยมันจะมีพวกกิ่งไม้กับใบหญ้าแล้วก็พวกแผ่นพลาสติกต่างๆเนี่ยสุมปิดศพเอาไว้วันนี้เอามาเทียบกันฮะ
ค่ะ อืม
ตรงจุดที่เขามาเอาศพน้องมาทิ้ง มันมีอีกอันหนึ่งผมเล่าแบบย่อๆเลยแล้วกันคำถามก็คือวันนั้นที่เจอศพคือภาพขวามือนะฮะภาพเก่านะฮะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมมันมีแผ่นยันไอ้ไข่ตกอยู่ตอนแรกก็สงสัยว่ามันคือการสะกดผีหรือเปล่าปรากฏว่าตำรวจเขาสอบไปสอบมาเนี่ยไม่ใช่การสะกดผีหรอกฮะแต่เข้าใจว่าระหว่างที่มันฆ่าเสร็จเนี่ยโดยการบีบแล้วแทงเนี่ยมันเอาผ้าห่อมันบอกว่ายันเนี่ยมันดันติดมาด้วยมันก็เลยรวบผ้าทั้งหมดเนี่ยแล้วก็จับน้องเนี่ยห่อแล้วยัดรถวันนี้เขาก็เลยมาชี้จุดตรงที่มันเอาร่างน้องมาทิ้งมันมีจุดนี้แหละฮะนักข่าวพยายามสอบถามไอ้เจ้านนท์อีกครั้งหนึ่งว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรถึงฆ่าเสียใจไหมรู้สึกผิดไหมปรากฏว่ามันส่ายหน้าตอบกลับมาแบบเบาๆ คำตอบที่แบบไม่มีเสียงเนี่ยแหละนะฮะ
ส้มนานหรือยังอะคะ วันนั้นเกิดอะไรขึ้นอะเพราะอะไรคะ ส้มเขาทำอะไรเราคะเราถึงทำเขาแบบนั้น
นี่ครับคุณผู้ชมครับเหมือนกับจะไม่เสียใจใช่ไหมก็เลยส่ายหน้าแน่นอนที่สุดคุณผู้ชมครับเขาลงมือฆ่าน้องจากสุพรรณเอามาทิ้งที่ชลบุรีวันนี้ตำรวจก็เลยพาไอ้หมอเนี่ยย้อนกลับไปยังจุดฆ่าที่สุพรรณบุรีเพราะเขาชี้จุดแล้วว่ามันทิ้งที่ชน
ค่ะ
ตัดภาพไปที่สุพรรณบุรีแต่ว่าตอนสุพรรณบุรีเนี่ยคือตอนเกือบ1 ทุ่มแล้วตำรวจสภ.ห้วยใหญ่เนี่ยให้ไอ้เจ้านนท์เนี่ยนั่งอยู่ในรถแล้วเหมือนกับชี้จุดว่าเนี่ยนะเองฆ่าเขาตรงนี้นะแล้วถามว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ในห้องที่สุพรรณบุรีที่น้องส้มต้องถูกฆ่า ที่ไปที่มาเนี่ยเขาอ้างว่า ความเป็นจริงคือน้องส้มเองเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาจับได้ว่าไอ้เจ้านนท์เนี่ย มันน่าจะไปเที่ยวหมอนวด
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการทะเลาะกันนนท์มันอ้างว่ามันพลั้งมือโดยการบีบคอน้องก่อนจนกระทั่งน้องเสียชีวิตและหลังจากนั้น มันก็มีการทำร้ายน้อง โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าก็เอาผ้าใช่ไหมเป็นผ้าห่ม
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็มียันไอ้ไข่ติดอยู่ด้วยเนี่ยนะฮะห่อร่างน้องแล้วยัดท้ายกระโปรงรถหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะก็มุ่งหน้าจากสุพรรณบุรีตามที่ทำแผนเมื่อกี้นี้เลยแล้วเอาน้องไปทิ้งที่ไร่มันสำปะหลังในพื้นที่ชลบุรี ซึ่งวันนี้เองเนี่ยตอนที่เขาพามาชี้จุดก็คือจุดที่สังหารน้องคุณผู้ชมครับมันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้หลังจากที่เราได้หลักฐานมาทั้งหมดเนี่ยนั่นก็คือจุดที่ไอ้เจ้านนท์แวะหาเพื่อนแล้วยอมเล่าความจริงให้หมดว่า
ค่ะ
ฆ่าผู้หญิงตายมาคนหนึ่งแล้วเอาศพไปโยนทิ้งคุณผู้ชมครับในภาพวงจรปิดเนี่ยเปิดคู่ขนานกันขึ้นมาก็ได้นะฮะจุดที่แวะไปหาต้นวันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยคุณผู้ชมครับออกหาตั้ม
ตั้มค่ะ
เราไปเจอตั้มเรียบร้อยแล้วตั้มก็คือคนที่ผู้ต้องหาเขาเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องฆ่าตั้มเล่าว่ายังไงบ้างนะครับเมย์
ค่ะ ตั้มบอกว่าจริงๆเป็นเพื่อนกับทางด้านในนนท์ตั้งแต่สมัยมัธยมไม่ได้เจอกันมาหลายปีนะคะจนกระทั่งเรียกว่าหลังเกิดเหตุเลยก็คือวันรุ่งขึ้น30พฤศจิกายนเกือบ1 ทุ่มหลังจากที่นนท์เนี่ยไปทิ้งศพเสร็จแล้วเนี่ยนะคะขับรถเก๋งมาตามกล้องวงจรปิดคือมาหาตั้มที่บ้านแล้วอุ้มแมวตัวสีดำมาให้ดูด้วยแล้วบอกเขาว่าเนี่ยเป็นทาสแมวเต็มตัวแล้วนะเขาก็ไม่ได้คิดอะไรก็มีการนั่งกินเบียร์กันเนี่ยนะคะแล้วปรากฏว่าตอนไปซื้อเบียร์เนี่ยนนท์ซื้อเบียร์กลับมา3ขวดทางด้านตั้มก็เลยถามเฮ้ยซื้อมาทำไมตั้ง3ขวดเพื่อนฝากซื้อแค่2ขวดนะ นนท์ตอบกลับมาว่าอ้าวก็เมื่อกี้มีคนยกมือเห็น3คนนี่
อ้าว
ทุกคนยืนยันบอกว่า2ขวดจริงๆปรากฏว่านนท์แสดงอาการเครียดออกมาอย่างเห็นได้ชัดแล้วเข้าไปนั่งในรถค่ะ
เหมือนกับเจอผีป่ะ
นั่นน่ะสิเหมือนกับมืออีกมือหนึ่งที่ยกขึ้นมาเป็น3ขวดคือใครมาจากไหน
อ๋อ แล้วประเด็นคือเพิ่งไปทิ้งศพผู้หญิงคนนี้
ใช่
คุณผู้ชมครับระหว่างก่อนที่จะฟังเสียงพี่ตั้มเขาเล่าผมขออธิบายเรื่องหนึ่งแทรกนิดนึงน้องที่ตายเนี่ยเมื่อวานนี้คุณผู้ชมจำข่าวได้ใช่ไหมครับเขามีสามี
อืม
คนก็เลยสงสัยบอกเอ๊ะแล้วยังไงเหรอมันเป็นยังไงทำไมอยู่ๆคนก็ไปคอมเมนต์กันแหลกลานเลยเนี่ยนะฮะผมชี้แจงแทนครอบครัวคนตายก็แล้วกันน้องส้มเนี่ยคุณผู้ชมฮักกับสามีเขาเนี่ยคือเหมือนกับเลิกกันแล้วแต่ยังไม่ได้หย่า
ค่ะ อืม ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวของน้องส้มเนี่ยก็เลยมารู้จักกับไอ้นนท์เนี่ยไอ้ฆาตกรโหดรายนี้
ค่ะ
จนกระทั่งมันมีภาพนิ่งอยู่ภาพหนึ่งอะที่ตอนนั้นเนี่ยไอ้เจ้านนท์มันบวช
อืม
แล้วก็มีภาพน้องส้มเนี่ยไปถ่ายรูปคู่ด้วย
ค่ะ
ดังนั้นขอชี้แจงแทนครอบครัวน้องส้มเขาด้วยเดี๋ยวคนไม่รู้จะไปวิจารณ์แบบผิดๆนะฮะเขาเลิกกันกับสามีแต่ไม่ได้หย่าแล้วเขาก็มารู้จักกับไอ้หมอนี่
อืม ค่ะ
แล้วจนกระทั่งมันมีภาพถ่ายที่น้องส้มถ่ายคู่กันกับไอ้เจ้านนท์ฆาตกรเอาแหละเรากลับมาตรงที่พี่ตั้มกำลังจะบอกว่าพอมันเหมือนกับมันมีอาการกลัวหลังจากที่ซื้อเบียร์มา3ทั้งที่เพื่อนบอกเฮ้ยจะกินกันแค่2ขวด
ใช่
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นเนี่ยตั้มนนท์ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ข้ามกลับไปแล้วก็หลังกินเบียร์เสร็จแล้วนี่ก็ขึ้นรถกลับไปนะคะอย่างที่เราเห็นในวงจรปิดแต่วันที่ก่อนที่เขาจะโดนจับคือเมื่อวานนี้6 ธันวาคมเขากลับมาที่บ้านอีกรอบหนึ่งค่ะ
กลับมาหาเพื่อน
กลับมาหาเพื่อนซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพวงจรปิดด้วยนะคะ
โดยตอนที่มาหาคือเหม่อลอยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทางด้านของนนท์ได้บอกกับตัวเองว่าตัวเองฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งตอนนั้นเพื่อนก็พยายามถามบอกไอ้นนท์เองฆ่าใครปรากฏว่านนท์พูดมาคำหนึ่งบอกกูพลาดแล้ววันก่อนกูไปเที่ยวร้านนวดแล้วกูไปมีอะไรลึกซึ้งกับหมอนวดแฟนกูก็คือน้องส้มจับได้ก็เลยทะเลาะกูก็เลยบีบคอแต่ไม่นึกว่าส้มมันจะตายเพื่อนตำรวจจะมาจับกูแล้ว คุณผู้ชมครับเพื่อนก็ตกใจบอกอ้าวเฮ้ยแล้ววันนั้นมึงยังมานั่งกินเบียร์กับกูอยู่เลย แสดงว่าก็คือทิ้งศพเสร็จก็ยังใจเย็นคิดว่าจะไม่โดนจับ
ค่ะ
จนในที่สุดเขาเริ่มระแวงแล้วว่าเฮ้ยตำรวจต้องมาถึงแล้วลองฟังเสียงเพื่อนเปิดใจหน่อยนะฮะ
มาวันมอบตัวครับ ปกติครับก็มีการเหม่อลอย ผมก็ถามเขาว่าเป็นอะไรถึง ทำอย่างนี้อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า มันพลาดมัน ไปบีบคอเขาจนตายอะไรเงี้ย เนี่ยครับ แล้วผมถามว่าแล้วเพราะอะไรอ่ะ ถึงไปทำเขาเขาบอกก็ทะเลาะกันมันไปเที่ยวหมอนวดมา ไปเที่ยวหมอนวดแล้วเผลอมีอะไรกับหมอนวด ก็แล้วเมียเขารู้ แล้วเขาทะเลาะกัน นี่เขาเลยพลาดไปบีบคอ นั่นครับ
ครับล่าสุดเนี่ยเราได้ภาพวงจรปิดตอนที่ตำรวจไล่ล่าแล้วสุดท้ายไอ้เนี่ยก็เลยต้องรีบสารภาพกับเพื่อนว่ากูไปบีบคอผู้หญิงตายมาดูวงจรปิดหน่อยนะฮะตอนตำรวจมาใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะก็เป็นวงจรปิดตัวที่7นะคะคุณผู้ชมคะซึ่งจะเห็นตอนที่ตำรวจเนี่ยเข้ามาจับกุมตัวตอน2
นี่
ทุ่มหลังจากที่เขาเนี่ยมาหาเพื่อนตั้มเนี่ยตอน6
โอ้โห
โมงเย็นวันนั้นแล้วนั่งคุยแล้วสารภาพสักพักตำรวจเนี่ยชุดสืบมาเลยค่ะ
มาแล้วฮะ
แล้วก็เข้าไปรวบตัว
คุณผู้ชมฮะ ตำรวจไวมากนะคือคดีนี้ตำรวจเขาไม่พูดเลยนะเขาเงียบมาตลอดเลยนะฮะว่าไอ้ฆาตกรตัวจริงคือใครคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนี้มันมีภาพตอนที่มันฆ่าเสร็จเนี่ยแล้วมันไปกินเหล้ากับเพื่อนจนกระทั่งมันหลอนว่าไอ้คนยกมือขอเบียร์เนี่ยอาจจะเป็นน้องส้มหรือเปล่าที่มันหลอกมันเนี่ยนะฮะลองดูภาพนิ่งขึ้นมาคู่ขนานกันหน่อยก็ได้นี่เป็นอีกภาพหนึ่งหลังจากมันฆ่าผู้หญิงเสร็จแล้วใส่ท้ายรถ
ค่ะ ค่ะ
ได้ไหมครับและหลังจากนั้นเนี่ยไปนั่งกินเบียร์
ใช่
ปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะไอ้เรื่องนี้มันแปลกตรงไหนรู้ไหมมันแปลกตรงที่ว่า
เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวจะลดสืบออกไปตัวสุดท้ายเลยก็ได้ค่ะตัวสุดท้ายเนี่ย คลิปตัวสุดท้ายตัวที่10เนี่ยวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าทางด้านตำรวจมาลากรถเก๋งคันนี้ไปเก็บไว้ที่โรงพักด้วย
ยัง
ค่ะ เนี่ยตำรวจมาลากรถเก๋งคันนี้ที่จอดอยู่ไฟกระพริบกระพริบเนี่ยค่ะไปเก็บ
คุณผู้ชมครับกลับมานี้
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยกลับมา ประเด็นก็คือว่าหลังจากที่เขาโดนจับเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมสังเกตก็คือ รถคันนี้เป็นรถซึ่งแปลกมากวันนี้พอถอไปตรวจสอบรถดูภาพตอนที่พอถอไปตรวจสอบรถหน่อยนะฮะเพราะเขาเอาศพน้องเนี่ยยัดท้ายรถคุณผู้ชมครับทางกองพิสูจน์หลักฐานก็เลยต้องไปเก็บร่องรอยต่างๆว่าข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเชื่อไหมมันมีเรื่องแปลกวันนี้คนที่นอนเฝ้ารถของกลางนอนไม่ได้เลยนะฮะถามบอกว่าทำไมนอนไม่ได้คือคุณประยูรเกตนอกเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องมาเฝ้ารถของกลางที่สภ.ห้วยใหญ่บอกว่าเมื่อคืนนี้รถที่ซ่อนศพ คุณผู้ชมครับเพลงมันดังทั้งคืน แล้วจริงๆมันจะมีภาพผมรู้สึกว่าจะมีภาพตอนกลางคืนด้วยมั้งที่เขาย้ายรถมา
อืม
ลองเอาเปิดขึ้นมาประกอบหน่อยสิรถของกลางตอนกลางคืนน่ะ คือนี่ฮะนี่คือรถของกลางแล้วคุณผู้ชมที่เราวงกลมอยู่เนี้ยเราวงอะไรมาเนี่ย นี่ฮะ สัญญาณวิทยุเปิด
อ่า
คุณผู้ชมดูนะฮะแล้วหลายท่านอาจจะบอกอ้าวแล้วยังไงแปลกยังไงแปลกครับคนเฝ้ารถเนี่ยบอกว่าจะไปดึงกุญแจออกจากรถดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะฮะ แล้วเพลงที่มันดังทั้งคืนเนี่ยมันคือเพลงเศร้า
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเอ้าน้องส้มถูกฆ่าก็ด้วยความเศร้า รถนี้คือรถของน้องส้มวิทยุก็ไม่ดับฮะโดยหลักแล้วเนี่ยไม่แน่ใจมีภาพตอนเข็นรถของกลางมาไหม คือรถของกลางมันควรจะต้องดับให้หมดถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ปรากฏว่าอยู่ๆตอนมาจอดนี่เดี๋ยวเอาเปิดเทียบขึ้นมาเลยฮะนี่อันนี้คือตอนเอามา
ใช่
ไฟวับวาบเนี่ยเข้าใจว่าสัญญาณไฟก็ยังติดอยู่เลยนะ
ใช่
และหลังจากนั้นเนี่ยพอเขาเอามาจอดเนี่ยเขาบอกว่ารถดับหมดแล้วอยู่ๆวิทยุมันดังขึ้นมากลางดึกแล้วระหว่างที่มันดังขึ้นมากลางดึกคุณผู้ชมฮะมันมีเสียงเพลงไอ้ที่ชวนขนหัวลุกที่สุดที่ประยูนแบบอยู่ไม่ได้เลยก็คือผู้หญิงร้องฮะ โดยเขาบอกเอ๊ะหรือเราคิดมากเดินจะไปถอดกุญแจรถดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกจนสุดท้ายบอกทำยังไงดีวะเพลงก็ดังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสียงร้องผู้หญิงก็มาเอ้าอยากร้องก็ร้องไปถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยให้มันดังทั้งคืนจนกระทั่งเที่ยงคืนหนักกว่านั้นอีกมีเสียงปริศนาคล้ายกับมีคนเคาะ คุณผู้ชมฮะเจ้าตัวยอมรับว่าเสียงเคาะเคาะที่ไหนไหมฮะเคาะกระโปรงหลังฮะ จุดที่น้องถูกซ่อนร่างเอาไว้
อืม
นี่ คุณประยูนก็เลยบอกเอาอย่างนี้นะเหมือนพูดแล้วจากกลัวก็เลยเหมือนกับสงสารถ้ามีอะไรไปบอกตำรวจนะ เหมือนกับว่าอย่ามาหาพี่เลยนู่นไปหาชุดสืบ ไปบอกตำรวจเขาจะได้ช่วยคลี่คลาย ออกมาจากรถได้แล้วไปโรงพัก ไม่ต้องมาหลอกพี่ เล่าแล้วก็ขนลุก เหมือนกับว่าชุดสืบเตรียมเลยคืนนี้ใช่ไหม เขาจะไม่อยู่รถแล้ว
จะไปหาชุดสืบ
เพราะพี่ประยูรแนะนำบอกไปหาชุดสืบ
ค่ะ
ให้ขึ้นไปบนโรงพักไม่ต้องมาอยู่ในรถ ขณะเดียวกันเจ้าตัวบอกตอนเช้าผมมาดูรถเก๋งจู่ๆกุญแจที่เปิดสตาร์ทเครื่องเอาไว้มันบิดกลับมาอยู่ที่เดิม แล้วเสียงเพลงก็ดับ เหมือนกับว่ามันดังเองและกุญแจบิดดับเองเฮ้ยแปลกจริงฟังเสียงคุณประยูรหน่อยฮะเมื่อคืนนี้บอกมันก็แปลกจริงๆเรื่องนี้
ค่ะ
ตอนที่ผมยกมาคือว่ามันปรากฏคือว่า รถเพลงมันเล่น เองอะครับคือว่า ปิดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ยังไงอะมันมีเสียงเพลงแล้วก็มีเสียงเคาะเรามาจอดได้สักพักนะพี่นะเราจะเอาแจออกแล้วเราก็เรียกชุดปฏิบัติการชุดสืบที่ว่าเขาดำเนินการอยู่อะ ตอนเนี้ยผมให้เขามาลองมาปิดกุญแจก็ปิดไม่ออกเหมือนกันพี่
คือมันเสียบคาไว้เลย
เสียบคาไว้เลยครับพี่มันไม่ออก แล้วตอนนี้เราก็มานั่งปรึก3คนที่อยู่ที่คอก อันนี้ครับคือมานั่งกินอะไรกันปกติแล้วก็ได้ยินเสียง มันคล้ายๆเหมือนว่าเคาะรถขอความช่วยเหลือเราก็คล้ายๆคุย
ลักษณะเสียงที่ดังออกมาดังออกมาจาก
ดังมาคล้ายๆเหมือนเคาะฝากระโปรงแบบนี้ครับพี่
เคาะกี่ครั้งคะตอนนั้น
เคาะมาเป็นช่วงๆครับพี่ประมาณ
ลักษณะการเคาะคือรัวไหมพี่ลองเคาะให้ดู
เนี่ยเคาะ แบบนี้ครับผม เคาะมาเป็นช่วงๆคือว่า เราก็เดินไปดูนะมันก็เหมือนไม่มีอะไรตอนนี้มันก็มี กลิ่นนะกลิ่นคือเรารู้ว่าเขามาแล้วอะ คือรถอะ เราก็มองไปกระจกหลังแล้วก็ถ่ายแล้วก็มองดูว่า เพราะเขาต้องเสียในรถนะใช่ปะล่ะผมก็ไม่รู้เนาะได้กลิ่นในนั้นมา
ลักษณะการ
แล้วหมาก็เดินเคาะคือเคาะถี่พี่เหมือนว่าคนปิดฝากระโปรงหลังเงี้ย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 แบบเนี้ยพี่ เหมือนพยายามที่เปิดจะช่วยอะพี่เราก็บอกว่าน้องมีอะไรน้องก็เดินออกมาแล้วกันเนาะ ก็คือมาสื่อสารพี่หน่อยอะไรเงี้ยเผื่อพี่ช่วยอะไรเงี้ยครับ ก็คุยกันตอนนี้ผมก็เดินไปก็ไม่มีสักพักหนึ่งประมาณ ครึ่งชั่วโมงพี่มันก็หายเงียบไปเลย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยก็ ปกติกุญแจก็ออกไม่ได้ใช่ไหมเช้ามาทุกอย่างมันปกติหมดเลยใช่
นะครับคุณผู้ชมฮะมันคือเรื่องที่เขาก็มองว่าการตายแบบนี้เขาอาจจะยังไปไม่สงบ
ค่ะ